รถคันนี้เด้อศรีสะเกษวิ่งทั่วประเทศบรรทุกแรงมาขายบ่ถือเด็ดดอกแค่ออกที่มาที่
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะชาวรถร่วมทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยครับหำใหญ่ Channel วันนี้ผมมีสาระดีๆ มีวิธีการดีๆในการหางานสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยาก ทำอาชีพรถร่วมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหางานทาง Facebook นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะๆทุกคนนะครับที่ต้องการทำอาชีพรถร่วม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เอาละครับก่อนจะชมคลิปขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ พวกเราเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับเราจะได้ทำตามทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยเราก็ จะมาสอน วิธีหางาน ทางเพจ Facebook นะครับวันนี้วันนี้เรามีเพจมาแนะนำเพจหนึ่งครับเพจ รถร่วม ขนส่งกระบะตู้ทึบคอกนะครับ วันนี้ผมจะมาพา เพื่อนๆเข้าไปดู วิธีการสมัครงาน หรือวิธีการหางาน หากันยังไงนะครับ เพราะผมได้ทำงานรถร่วมทุกวันนี้ผมก็ได้มาจากวิธีนี้นะครับ ผมก็เข้ามาตามเพจติดตามผมก็ศึกษาอยู่ประมาณสองปีแต่ก่อนผมก็ทำงานประจำนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเกริ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปพาไปชมกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาที่หน้า Facebook นะครับ เรามาที่ Facebook แล้วครับเราก็ นี่ครับหน้า Facebook ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของผมครับ นี่ไม่ใช่ครับนี่เป็น Facebook ส่วนตัวของผมครับ นี่ครับก่อนอื่นครับเรามาที่ค้นหาครับเราเข้าไปที่ค้นหาครับ ค้นหา แล้วเราก็เขียนคำว่า กระบะไม่ใช่ไม่ใช่ครับ รถร่วม เดี๋ยวขึ้นรถร่วมขนส่งตู้ทึบคอกครับวันนี้เรามีเพจ นี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าไปเสิร์ชดูใน Facebook ครับ ก่อนจะเสิร์ชเข้าไปเราก็ต้องขอเป็นสมาชิกเขาก่อนนะครับวันนี้ผมเป็นสมาชิกแล้วผมก็เข้าไปได้นะครับ นี่ครับเลื่อนดู รถร่วมขนส่งคอกตู้ทึบ มีหมดครับ พอเขาอนุมัติเราเข้าไปแล้วเราก็ไปเลื่อนหาเลยครับเลื่อนลงไปเลยครับ อันนี้จะมี หนึ่งงานเมื่อวานลงเมื่อวานนะครับด่วนบริษัทดี เค ดี อาร์ Transport จำกัดเปิดรับสมัครพนักงานขับรถบริษัท คุณสมบัติ ยี่สิบห้า ปีมีใบขับขี่มีความสามารถพิเศษ ไม่ใช่ครับมี ที่มีโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ Android ได้ นี่แล้วเขาก็ไปอ่านดูครับคุณสมบัติเขาก็จะมีให้เรา อีกงานหนึ่งนะครับเนี่ยเพิ่งลงยี่สิบเก้านาทีครับ รับสมัครคนขับรถขนส่งพัสดุหนึ่งอัตราเงินเดือนหมื่นห้า ครับเนี่ย นี่ครับหนึ่งก็รับสมัครตู้ทึบรถร่วมหนึ่งคันประจำแมคโครรังสิตเงินเดือนสองหมื่นค่าน้ำมัน สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดหนึ่ง ต่อกิโล นี่ก็ได้เยอะนะครับถือว่าได้เยอะนะ มี โอ ที วันหยุดมีอะไร มีเด็กติดรถเนี่ยครับ นี่งานหนึ่งครับงานประจำ วิ่งคลังชนคันงานไปกับเชียงใหม่บางพลีวิ่งรอบ จันทร์พุธศุกร์ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีรถแล้วก็ถ้าอยากร่วมอันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้ใบสั่งนะไม่อยากเจอครับ นี่ครับถ้าเป็นเพื่อนคนไหนที่ว่าสนใจอยากจะทำงานรถร่วมขนส่งผมแนะนำเพจนี้นะครับ เพจรถร่วมขนส่งคอกตู้ทึบครับ นี่ครับ นี่ครับก็อีกงานรถร่วมประจำคลัง นนทบุรีบางกะดีสิบหกเคอรี่ งานกระจายพัสดุรถกระบะตู้ทึบแคป สูงได้ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดหนึ่ง เมตรเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน นี่ครับมีค่าน้ำมันมีเครดิตมีสัญญาจ้างความขยันซื่อสัตย์ไม่จำกัดอายุคนขับรถ น้ำมันเท่านั้น รับเฉพาะคนและรถพร้อมเท่านั้นนี่เป็นเพื่อนเขาไปดูครับศึกษาดูครับ อีกงานนี่ครับ สามสิบแปดนาทีรับสมัครตู้ทึบด่วน เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน ขึ้นงานของส่งน้ำส่งกทมเป็นงานส่งตามบ้านเคอรี่นะครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่อีกแล้วครับเนี่ย <laughs> นี่ครับเป็นเพื่อนผมอยากแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาดูนะครับ เพราะว่างานเยอะครับโพสต์ทุกวันวันหนึ่งประมาณ หลายโพสต์นะครับ บางวันนี่ผมว่าน่า สี่สิบห้าสิบน่าจะถึงนะ เขาหางานเพื่อนๆคนไหนที่ว่าสนใจก็ ลองเข้าไปดูนะครับเพจ กระบะตู้ทึบคอก เพจนี้ผมได้งานประจำก็เพราะเพจนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเยอะมากครับเนี่ยโพสต์สองสามชั่วโมง เมื่อวานเมื่อวานซืน ก็ไปค้นหาดูครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไหนที่ต้องการทำงานรถร่วมขนส่งแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงนะครับนี่เพจผมแนะนำเพจนี้ครับผมก็ได้งานเพราะเพจนี้นะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้หำใหญ่ Channel มีคลิปมาฝากเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้วเป็นประโยชน์ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับพวกเราจะได้ทำคลิปมาใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หำใหญ่ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รถคันนี้เด้อศรีสะเกษทิ้งทั่วประเทศบรรทุกแรงมาขาย